สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่นะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ และพระบ้านทั่วทิศนะเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยและช่องสุดท้ายนะคะ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะพี่นะก็วันนี้นะเป็นพระนะคะ ราคาเบาๆนะที่หนูมาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ พี่นะมาช่วงเย็นนะพี่นะอ่าคลิปนี้หนูน่าจะปล่อยประมาณช่วงเอ่อ สี่โมงเย็นนะพี่นะสี่โมงเย็นนะหรืออาจจะเป็นบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ พี่ๆท่านไหนปิดพระนะคะ น้องขออนุญาตจะส่งเป็นวันจันทร์นะคะ พี่นะเนื่องจากว่าหนูนะคะ เดินทางต่างจังหวัดนะคะ พี่นะออกไปเลือกตั้งด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ไปเลือกตั้งนะคะ เชิญพี่ๆทุกท่านนะ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ พี่นะเพื่อประเทศชาติของเรานะพี่นะก็ใครกาเบอร์ไหนก็ตาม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 ที่พี่เห็นเห็นสมควรนะนะที่พี่รักพี่ชอบนะคะต้องหนูต้องพูดตรงๆนะที่พี่รักพี่ชอบนะ หรือบางท่านไปใช้สิทธิ์นะ แต่ไม่ออกเสียงนะคะ ก็ได้นะ ตามความประสงค์นะคะอ่ะรายการแรกนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ นี่หลวงพ่อโสธรนะคะ เอาเจ็ดร้อยนะคะพี่นะ วันนี้เป็นพระราคาเบาๆหมดเลยนะพี่นะก็จัดโปรให้ลูกค้านะพี่นะใครสนใจนะ inbox มาหาน้องยุ้ยนะพี่นะหรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรหน้าช่องที่น้องยุ้ยขึ้นไว้นะพี่นะนี่เอาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะนี่สวยมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากนะหนูก็ยังไม่เคยไม่ค่อยได้เจอนะคะทรงนี้นะพระนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญใบสาเกนะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นะเหรียญสาเกหลวงพ่อโสธรนะเอาหกร้อยนะคะพี่นะพระเอาหกร้อยบาทนะคะ เป็นพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักร้อยนะพี่นะ นี่ ก็จัดโปรให้ลูกค้านะพี่นะอันนี้คือหนูเหมามานะแล้วก็บางส่วนก็ได้ขายออกไปบ้างแล้วนะคะพี่นะก็จัดโปรนะหนูได้พระมา ราคาเบานะพี่นะหนูก็อยากส่งพระส่งต่อนะคะให้ลูกค้าหนูนะคะก็เพื่อเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะคะพี่นะอ่ะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะออกวัดหนองโพนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะนี่ สองสี่แปดสองนะคะเอาหกร้อยนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ อ่ะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่นะเก เกตเกตซับวาลาโวนะอ่านะหนูเอ่ยชื่อไม่ถูกต้องขอประทานอภัยนะคะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ นะคะเรามาต่อนะคะเหรียญหลวงพ่อแก้วนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะนี่น้องเอาหกร้อยนะคะพี่นะ เหรียญคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ราคานี้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่นะ ขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะพี่นะ เพราะว่าบางทีลูกค้ารับแล้วไม่ไม่สั่งของแล้วไม่รับนะพี่นะอ่ะเนื้อดินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะคะ เอาเก้าร้อยนะพี่นะ เนื้อดินหลวงพ่อเงินนะคะ อยู่ในกรอบนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่อือหือพระเนี่ยสภาพท่านนะดีมากนะพี่นะ ดีมากดูก่อนนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นกรอบนะคะ เป็นกรอบนะ นี่ คืออยู่ในกรอบนะคะ สภาพท่านเนี่ยดีมากนะนี่สภาพนี่เป็นร้อยเกือบร้อยนะพี่นะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือกรอบอาจจะมีรอยร้าวแตกบ้างเป็นธรรมดานะคะอ่ะรายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระร่วงนะพี่นะ หลังลังปืนนะ เจ้าคุณนอนะคะ รายการนี้นะคะ ร่วมออยู่ในกรอบนะคะ พระร่วงนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะ นี่รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะคะ โอ้โห ผิวไฟวิ้งวิ้งเลยนะคะ พี่ เป็นเนื้อนวะนะ เอาเจ็ดร้อยนะคะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านข้างนะ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ราคาแบ่งปันจริงๆเลยนะคะพี่นะ แบ่งให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะพี่นะ ก็เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะคะพี่นะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ หน้าพระนะสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะรายการถัดมานะ เป็นพระอาจารย์ฝั้นนะพี่นะ อาจารโลนะคะ นี่เป็นเนื้อเปียกทองนะพี่นะ หนูเอาแปดร้อยนะพี่นะ พระอาจารย์ฝั้นนะคะ นี่ เป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออกปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่นะ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น อ่ะ นี่ ห้วยเขนหน้าหนูนะคะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่โอ้โห เอาหนึ่งพันบาทนะคะพี่นะ เอาหนึ่งพันบาทนะคะ คาบขี้บงขี้เบ้าครบเลยนะคะ พี่ๆนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาเพียงแค่หนึ่งพันบาทนะคะพี่นะ นี่ วันนี้จัดโปรให้ลูกค้าหนูจริงๆเลย นี่ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตะกรุดนะ หนังเสือนะพี่นะ ตะกรุดหนังเสือนะคะ นี่ ตะกรุดหนังเสือนะ นี่โอ้โห สวยๆแบบนี้นะคะ เอาเก้าร้อยนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ตัดเอาไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะพี่นะ หนังเสือไฟนะ ให้เด็กๆนะพี่นะ หรือว่า เอ่อ ได้หมดนะ เด็กคนแก่หรือว่าคนป่วยนะ ได้หมดนะ หนังเสือไฟนะพี่นะ เราตัดออกก็ได้นะพี่นะ แบ่งนะพี่นะ อ่ะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ รายการนี้เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ รุ่นอรหันต์นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะที่ระลึกนะคะ ในงานสละ อ่า ฝังลูกนิมิตนะคะพี่นะ นี่ จังหวัดระยองนะคะ เป็นเส้นๆขอบตัดแบบนี้เลยนะคะ เอาหกร้อยบาทนะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น อ่าหลวงพ่อปานนะพี่นะหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะ ก็ขี่หนุมานนะพี่นะ นี่ อ่า หลวงพ่อปานรายการนี้นะคะนี่ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ เอาหกร้อยนะพี่นะหลวงพ่อปานนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระจันทร์มั่นนะพี่นะเหรียญพระจันทร์มั่นนะเอาหกร้อยบาทนะคะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะนี่ออกปี ออกปีหนึ่งสี่นะพี่นะเหรียญพระจันทร์มั่นนะคะพี่นะ นี่สายกรรมฐานนะคะพี่นะพระอาจารย์มั่นนะคะ นี่เอาหกร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อแช่มนะพี่นะเอาหกร้อยนะคะพี่นะเหรียญพงพระแช่มนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้นะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพิมพ์ขี้ตานะด้านล่างเราจะเห็นว่ามีรอยก้านช่อนะโอ้โหหลวงพ่อเงินพิมพ์สวยๆนะมันๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเงินเนี่ยหนูเอา หนูเอาหนึ่งพันนะพี่นะเอาหนึ่งพันนะพี่นะ นี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่นะนี่ มีสาสนิมแดงขึ้นนะพี่นะสาสนิมแดงขึ้นนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อ สุสานไตรลักษณ์นะพี่นะเอาห้าร้อยนะคะพี่นะหลวงพ่อเกษมนะคะเอาห้าร้อยบาทนะ นี่ด้านข้างเหรียญเป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญคมๆนะคะ นี่หลวงพ่อเกษมนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะโอ้โหเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะคะพี่นะนี่ใครสนใจทักแชทหรือโทรมาหาหนูนะคะพี่นะเอาเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อหลวงพ่อแช่มนะพี่นะนี่รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะเอาเจ็ดร้อยนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะด้านล่างเป็นรอยตะไบนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะเหรียญคมนะพี่นะมันนะพี่นะ นี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เอาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ราคานี้พี่ทราบอยู่แล้วนะ ซื้อไม่ได้นะ ปกติหนูไม่ได้ขายนะคะ ราคานี้นะคะ พี่นะก็อย่างที่บอกนะ น้องเหมามานะคะ พี่นะ บางรายการก็ขายออกบ้างแล้วก็อันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ พี่นะอ่ะหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่กักไม่ขีดหลวงปู่ทวดนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะหลวงปู่ทวดนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระชินราชนะพี่นะ เป็นชินราชนะคะ นี่อ่ะสักครู่นะพี่นะ วันนี้กล้องน้อง อ่ะพระชินราชนะพี่นะ นี่เอาเจ็ดร้อยนะคะ พระชินราชนะคะ นี่ ด้านล่างมีต่อโค้ดด้วยนะคะ มีต่อโค้ดด้วยนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งนะคะ นี่ หลวงพ่อเกษมนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พระกิ่งนะคะ ราคาเบาๆนะพี่นะ ราคาเบาๆนะคะ อ่ะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ออกปีหนึ่งหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่นะ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะพี่นะ เอาหกร้อยบาทนะคะ พี่นะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ด้านข้างเหรียญเป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ เอาหกร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลวงปู่ศุกร์นะพี่นะ รูปหล่อหลวงปู่ศุกร์วัดโพไซทองนะคะ พี่นะ เอาเจ็ดร้อยนะคะ พี่นะ ราคาเบาๆแบ่งปันนะคะ พี่นะ นี่พระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ นี่ ถ้าพี่จะเห็นสังเกตนะคะ วันนี้นะ หนูจะพูดแบบแฮปปี้นะ มีความสุขนะ เพราะว่าได้พระมาถูกนะพี่นะ ก็ ก็ไม่ถูกนะพี่นะ แต่ว่าเขาเรียกอะไร หนูขายไปได้บ้างแล้วนะคะ พี่นะ ก็อันนี้ก็มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ ไม่ทราบที่นะ เอาแปดร้อยนะคะ พี่นะ พระไม่ทราบที่นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พระลือมงคลนะพี่นะ ลำพูนนะพี่นะ นี่ จังหวัดลำพูนนะคะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรายการนี้เป็นเนื้อเปียกทองนะรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะสวยๆนะพิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยนะคะอ่าวันนี้ให้แปดร้อยนะพี่นะเหรียญเนื้อเปียกทองหลวงพ่อคูณนะคะอ่ารายการถัดมานะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะออกปีหนึ่งเก้านะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งเก้านะนี่ เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ โอ้โหขอแปดร้อยแล้วกันนะพี่นะ เอาจริงๆแปดร้อยเนาะนี่พิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหน้าท่านนะโอ้โหชัดมากนะพี่นะใบหน้าชัดมากนะคะแปดร้อยบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะเจ็ดร้อยนะคะเป็นเส้นขอบตัดสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะนี่มีลงชาติแล้วก็ปิดทองด้วยนะคะสมเด็จรายการนี้นะคะหนูเอา หกร้อยบาทนะพี่นะเอาหกร้อยโอ้โหไม่ได้นะพี่นะเอาจริง ขอสักเจ็ดร้อยนะพี่เนาะ เอาจริงเอาเจ็ดร้อยแล้วกันค่ะเอาเจ็ดร้อยนะนี่ อันนี้เป็นราคาแบ่งแล้วนะพี่นะแบ่งแล้วนะคะอ่ะพระร่วงนะสนิมแดงนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะพี่นะนี่พระร่วงสนิมแดงนะนี่น้องยุ้ยเอาให้ดูไกลๆนะพี่นะ นี่พิมพ์ท่านสวยนะชัดลึกด้วยนะคะพระร่วงนะคะ นี่เอาหนึ่งพันนะพี่นะพระร่วงนะคะ เก้าร้อยก็พออ่ะพี่อ่ะอยากให้ข้ามอยู่สักหลักนี้นะเก้าร้อยอ่ะ แบ่งนะพี่นะแบ่ง รายการถัดมานะคะโอ้โหเนื้อนี่เขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะพี่นะเอาเก้าร้อยนะคะแคปรูปมาด้วยนะพระกิ่งไม่ทราบที่นะที่น้องยุ้ยบอกเขียวอมเหลืองอยู่ในแถวสุดท้ายนะเผื่อพี่ท่านไหนไม่มีลายนะพี่นะบอกเขียวอมเหลืองแถวสุดท้ายนะพี่นะนี่ เอาเก้าร้อยบาทนะพี่นะพระกิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นอ่าหลวงพ่อพรหมนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะรายการนี้นะหนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะโอ้โหดูด้านล่างมีตอกโค้ดนะคะแล้วก็เหมือนตอกเป็นคล้ายคล้ายกระดิ่งระฆังอะไรอย่างงี้นะพวกระฆังนะพี่นะ นี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น เอ่อหลวงพ่อพรหมนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะที่ระลึกนะคะในงานฉลองมณฑปนะอายุแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะ เป็นเส้นขอบตัดแบบนี้เลยนะคะพี่นะหลวงพ่อพรหมนะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพรหมเอาหกร้อยก็ได้นะพี่นะเอาหกร้อยนะ นี่พระกิ่งนะไม่ทราบที่นะคะ นี่พระกิ่งเอาเจ็ดร้อยนะด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะอยู่ในแถวสุดท้ายนะคะพี่นะนี่รอยก้านช่อสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะนี่บอกเลยว่าพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเงินนะเอา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะคะพิมพ์คาบขี้เบ้านะขี้ตะกันนะอยู่เต็มองค์พระเลยลวดลายจีวรนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะรอยก้านช่อครบเลย น้องเอา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระ เอ่อนาคปกนะพี่นะพิมพ์เจ็ดเสียนนะพี่นะพิมพ์พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เอ่อหน้ายักษ์นะพี่นะพิมพ์หน้ายักษ์นะคะนี่ เนื้อสนิมแดงนะพี่นะเนื้อสนิมแดงนะคะเอาเจ็ดร้อยนะนาคปกนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อ ผงสุพรรณนะพี่นะ <laughs> ติดอยู่ที่ปากนะผงสุพรรณนะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะผงสุพรรณนะนี่หนูเอาแปดร้อยนะคะพี่นะผงสุพรรณนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพิมพ์พระสวยๆนะพี่นะนี่นะคะด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็นรอยกดนิ้วมือนะราคาเนี้ยไม่ต้องไปเดินหาซื้อนะไม่ได้นะพี่นะ อย่างที่น้องบอกนะจัดโปรนะเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่นะเต่าหลวงปู่หลิวนะคะนี่เอาแปดร้อยห้าสิบนะคะพี่นะเต่าหลวงปู่หลิวเอาแปดร้อยห้าสิบนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะ ขายราคานี้แล้วนะคะวันนี้นะไม่ลดนะพี่นะไม่ลดเพราะว่าน้องขายถูกแล้วนะคะพี่นะถ้าพี่ทราบนะปกติหนูเล่นหากันหลายตังค์นะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะพระกุพระล่วงนะพระยืนนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะพี่นะโอ้โหนี่ เอาหนึ่งพันนะพี่นะเอาหนึ่งพันบาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อพระพุทธชินอ่า สมเด็จอินโดจีนนะพี่นะ ชินราชอินโดจีนอ่าชินราชอินโดจีนเอ๊ะวันนี้ติดอยู่ที่ปาก สองวันแล้วนะไม่รู้เป็นไรนะชินราชอินโดจีนนะพี่นะต้องขอประทานอภัยนะพี่นะบางทีเราก็ติดอยู่ที่ปากเรานะ นี่ อ่าชินราชอินโดจีนนะคะ รายการนี้เอาแปดร้อยนะคะ ฮะ โอเคเก้าร้อยนะพี่นะเก้าร้อยเนาะ องค์นี้จะไม่ได้นะแปดร้อยนะพระสมเด็จนะคะ รายการสุดท้ายนะพี่นะเอาหนึ่งพันสองร้อยนะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วดูเนื้อหาพันนะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพระสมเด็จนะเลี่ยมกรอบแล้วก็ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ